สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันวันนี้เราอยากกินเป็นขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ซึ่งมันทำง่ายมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบหลักๆนะคะ ก็จะมีปู อันนี้เป็นเนื้อปูจริงๆปกติเขาจะใช้เป็นเนื้อปูก้อนเนาะ แต่ว่าวันนี้เรามีเป็นเนื้อส่วนกล้ามมันแกะอยู่ในตู้เย็นพอดีเลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามาทำเป็นน้ำยาปู ก็มันอาจจะไม่ได้สวยเท่าปูก้อน แต่ว่าก็กินได้เหมือนกัน มีพริกแกงค่ะ เราใช้เป็นพริกแกงใต้นะ กะปิ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็กะทิค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้ง่ายๆก็ใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ จริงๆเขาปกติเขาก็จะแยกเป็นหัวกะทิหางกะทิอะไรเงี้ย แต่ว่าในเมื่อเราไม่ได้สะดวกขนาดนั้นก็เลยใช้เป็นกะทิกล่องได้เหมือนกัน การปรุงรสก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวพวกนี้นะคะ ก็ รสชาติตามที่เราชอบได้เลย วัตถุดิบหลักๆมีประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากตั้งหม้อนะคะ แล้วก่อนที่เราจะเปิดไฟเนี่ย เราจะเอาพริกแกงนะคะกับกะปิมาผสมกันก่อน แล้วก็ คนๆผสมผสมให้เขาเข้ากันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆผัดพริกแกงกับกะทิให้มันหอมเลยนะคะ คือมันมีหลายวิธีเพื่อนๆบางคนอ่ะเขาก็จะตั้งกะทิให้มันแตกมันก่อนแล้วค่อยใส่พวกเครื่องพวกนี้ลงไปนะคะ แต่เราถนัดแบบค่อยๆผัดพริกแกงให้มันแตกมันไปเรื่อยๆ แบบใส่กะทิทีละนิดอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่ว่าเราถูกสอนมาแบบไหนนะคะ โอเค กะปิกับพริกแกงพอจะเข้ากันละ เราก็จะใส่กะทิลงไปนิดหน่อยก่อน แล้วก็เปิดเตาได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อน มากๆนะคะ ค่อยๆผัดเข้าไปนะ ผัดจนเขาเริ่มแบบเริ่มเดือดเริ่มแห้งนะคะ เราก็ค่อยๆเติมกะทิลงไป แล้วก็ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะแตกมันนะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจน เขาเป็นมันละกะทิแตกมันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมกะทิที่เหลือลงไป อันนี้เนี่ยมันแล้วแต่คนนะว่าชอบน้ำแบบ เข้มข้นแค่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่ขนมจีนน้ำยาปูเขาจะไม่ได้กินน้ำแบบใสแจ๋วนะ น้ำมันจะต้องข้นๆนัวๆแบบ อารมณ์น้ำขลุกขลิกหน่อยนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะ ตอนนี้นะคะเราก็ คนจนน้ำแกงของเราเนี่ยเริ่มเดือดละกะทิมันเข้ากันดีกับพวกแบบเครื่องแกงแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสชาติกันโดยรสชาติแล้วแต่เราชอบนะคะ จริงๆมันจะต้องออก เค็มๆนัวๆหวานน้อยๆไม่หวานมากนะอ่าแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าจริงๆมันแล้วแต่คนชอบนะคะ อย่างของเราวันนี้ด้วยความที่เครื่องแกงกะปิพวกนี้เนี่ยมันเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวนะ ลงไป ก่อนจะปรุงชิมก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงแต่ละร้านเนี่ยมันรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ พอเราปรุงรสชาติจนได้รสชาติที่เราถูกใจแล้วนะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะใส่ปูของเราลงไปเลย ใส่ปูลงไปแล้วก็คนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดฉีกนะคะ เอาแกนกลางออกเรียบร้อย แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน แล้วก็รอจนเขาเดือดอีกทีนึงนะคะ ก็ชิมรสชาติอีกครั้งว่ามันถูกใจหรือเปล่า ถ้าถูกใจแล้วเราก็สามารถเสิร์ฟได้เลย อันนี้คือง่ายมากๆเลย เป็นขนมจีนน้ำยาตัวหนึ่งที่แบบทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วยิ่งเราทำเองมันได้รสชาติที่เราแบบตรงใจเนาะ ก็มันจะยิ่งทวีความอยากอาหารขึ้นไปอีกนะ อันนี้ก็รอจนเขาเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดไฟแล้วก็เอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของน้ำยาปูของเราในวันนี้นะคะ อันนี้เรายังไม่มีขนมจีนมาเสิร์ฟด้วยเพราะว่าอันนี้เราทำมากินพรุ่งนี้ มันชอบกินแกงที่มันแบบค้างคืนหนึ่งอะแล้วมันจะแบบข้นนัวอร่อยมากๆเลย อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะ ก็ลองเอาไปทำกันดูเป็นน้ำยาตัวหนึ่งที่ง่ายมากๆ แทบจะไม่มีขั้นตอนอะไรที่มันซับซ้อนเลยนะคะ มือใหม่หัดทำก็ทำได้แล้วก็รสชาติถูกใจด้วยเพราะว่าทำกินเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันก็ฝากเพื่อนๆติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปสำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ